สองข้ออยู่อ่ะ ไอ้เขามันเหลือข้อเดียวเดียวนี่นะ
ไปเลื่อนว่าเบาเบาเนี่ย
ฮะ
5 โมงแล้วเนาะ
เขามันเหลือข้อเดียวนะ ข้อละ 30 อ่ะ
ลูก
เอาต่อนี่ 60 30 กว่า 90 ละ 90 ปลายเอาอะ ข้อเดียว
เอาอยู่บ่
ก็มันเหลือสาม มันเหลือข้อเดียว ข้อละ 30 อ่ะ มันสองข้อ
นี่นะ 70 ปลายก็พอใจแล้วครับ เกิน 80 ปลาย
โอ้ หนุ่มอยู่ ว่ามันเลย 70
ไปหาแล้วอ่ะ 80 ปลาย 90 ปลายแล้ว
พระพุทธเจ้ามันมาตรฐานนะ 80 พระพุทธเจ้า 80
ประมาณลูกหลาน เครื่องมัน เข้ากันครบ
ปิ้งป๋าคำนี้
อะไรมันจะมีได้ไง
นี่ ตั้งจ้อม
ป๋านิล ป๋านิล โอ้ ย่างป๋า ป๋านิล จูหลุมป๋าเลยนี่ โอ้ หลุมป๋าอยู่นี่
สนามบิน เขาเรียกสนาม
ป๋ามด จี่มด เอาขึ้นมาแหม
ตัวนี้มันเนี่ย 50,000 นะ ตัวนี้มันกันหน่อยเดียว เดี๋ยวไปหันไปนี่แวบแวบแวบเลย ตัวนี้นี่ก็ตรงหลังนี่ ตัวนี้นี่ ห้าหก ตัวนี้ ตัวนี้นะ นี่ก็ 50,000 ก็มันน่าก็เอามาต่อผมไป
ตัด 50,000 เนาะ ตัด 50,000 เนาะ
เอาไปฝากนู่น
ว่ากะมาจอดผมเด้อ
ตัดให้หน่อยเด้อ ไปบวกกันเลย ว่ากันให้เลย
เนี่ย รถบุกมันว่ากันไป
ป๋ายังสุกเด้อ
ตัดไป 50,000 เนาะ แต่ถ้า
มันต้องดูราคา
ไอ้ลงเขาก็
ถ้าได้ซื้อกันนี่ อยากตัดเอา 30,000 ได้นะ
เราต้องดูครับ นี่มันราคามันแพง
อันนี้ถ้า
40,000 30,000 ครับ 50,000
ภายในมัน
คนไหนนะ
คนเข้าไปใช่อ่ะ
เนาะ